สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็เข้าสู่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมเองครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการ cast เกมง่ายๆในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับคืออันนี้เป็นตัวแปลงไฟล์เรายังไงทุกเครื่องก็ต้องมี ถ้าเครื่องไหนไม่มีก็ ก็อะไรวะ ถ้าเครื่องไหนไม่มีก็ไม่รู้นะครับผมก็ไปโหลดมานะครับ คือโปรแกรมที่ผมอัดเนี่ยมีโปรแกรมมีโปรแกรมเดียวครับ Action นะครับ โปรแกรมนี้นะครับที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับ ผมมีโปรแกรมนี้นะครับ ไปหาโหลดในเว็บนะครับ ผมผมหาเดี๋ยวผมหาหาให้เว็บหนึ่ง อืมลงไปหาว่าเขียนว่าวิธีการโหลดเกมไม่ไม่ใช่วิธีการโหลดเกม วิธีการโหลดโปรแกรม Action แล้วก็ไปติดตั้งนะครับ แล้วก็ปรับเสียงพวกไมค์ให้พร้อม ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมคุณก็กดกดตรงนี้ครับผม นี่ตรงเล่นเกมถ้าคุณก็ต้องกดตรงนี้ หรือตอนนี้อาจจะเป็นอะไรไม่รู้ละครับในตรงนี้ผมไม่เคยใช้ อ่าไลฟ์นะครับผมไลฟ์แล้วก็ออกอากาศทาง YouTube ได้นะครับ แล้วก็ นี่อะไรเนี่ยไม่เคยใช้เสียงนะครับ ปรับเสียงให้เป็นอย่างนี้ก็ได้ครับผมทำเหมือนผมเลย ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่ว่างให้ดูนะครับ มันก็ศูนย์นี่ก็ติ๊ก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 สามอย่างมาเลย แล้วก็ผมใช้อันที่สามนะครับผม อันนี้ก็ใช้อันที่ได้อันที่หนึ่งต้องเอาปรับ เอ็ม พี สี่ นี้เวลาในการ cast นะครับ ต้องต้องลดระยะเวลาหรือเรียกว่าตัดต่อนะครับผม เอฟ สิบเอ็ด หรือ เอฟ สิบสอง F นี้อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้มันคืออะไร มันเป็นถ่ายรูปมั้งครับเนี่ย ตรงนี้ถ่ายรูปนะครับ แชร์ตรงหน้าเดสก์ท็อปของตัวเอง โอเคครับผมมีแค่นี้นะครับ สอนเราไม่มากมี คลิปแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย